ส่องพัฒนาการความสวยนุ่นสุทธิภากับฉายาเจ้าลู่ซือเมืองไทย เป็นอีกหนึ่งสาวที่กระแสกลับมามีคนพูดถึงอีกครั้งสำหรับนุ่นสุทธิภาคงเนวดี ความสวยของเธอบอกเลยว่าได้รับฉายาว่าเจ้าลู่ซือเมืองไทย ปัจจุบันเป็นนักแสดงและนางแบบอิสระ และตอนนี้ผันตัวเองมาหยิบจับงานยูทูบเบอร์สำหรับนุ่นสุทธิภา เริ่มเข้าวงการจากการประกวดยูทิปเฟรชชี่ไอดอล 5 ในปี 2554 รุ่นที่ 5 ได้รับรางวัล Miss Popular Vote Award และมีผลงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง You Prince Series ตอน Thesis อาตีของผม Endless Love รักหมดใจ และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ได้รวบรวมภาพพัฒนาการความสวยของนุ่นตั้งแต่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆมาให้ได้ รับชมกันด้วยค่ะ